สนับสนุนโดย เซเว่น อีเลฟเว่น Butter Bear เพื่อนที่หิวใจใกล้ๆคุณ
ความเคลื่อนไหวของสถานการณ์ในภูมิภาคตะวันออกกลางค่ะ หลังจากที่อิสราเอลสามารถบรรลุข้อตกลงหยุดยิงชั่วคราวกับทางกลุ่มฮามาสได้ แล้วก็มีผลในทางปฏิบัติตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมานะคะ ล่าสุดวันนี้มีความเคลื่อนไหวสำคัญเกิดขึ้นค่ะ เพราะว่าทางผู้บัญชาการสูงสุดของกองทัพอิสราเอลได้ประกาศลาออกจากตำแหน่งนะคะ เพื่อแสดงความรับผิดชอบสำหรับเหตุการณ์ที่ทางกลุ่มฮามาสบุกโจมตีอิสราเอลครั้งใหญ่เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาค่ะ จนกระทั่งนำมาซึ่งกรณีที่มีประชาชนชาวอิสราเอลจำนวนมากเลยนะคะ ออกมาเรียกร้องไปยังนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูของอิสราเอลรวมถึงคณะรัฐมนตรีทั้งคณะด้วยค่ะ ว่าควรที่จะต้องลาออกจากตำแหน่งเพื่อแสดงความรับผิดชอบในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เริ่มมีกระแสความเคลื่อนไหวออกมาจากประชาชนชาวอิสราเอลจำนวนมากค่ะ ที่ออกมาเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูรวมถึงรัฐบาลอิสราเอลทั้งคณะลาออกจากตำแหน่งไปนะคะ หลังจากที่พลเอกเฮอร์ซี่ฮาเลวีผู้บัญชาการสูงสุดของกองทัพอิสราเอลได้ประกาศลาออกไปเมื่อวานนี้ เพื่อแสดงความรับผิดชอบ เหตุการณ์ที่กลุ่มฮามาสเปิดปฏิบัติการโจมตีครั้งใหญ่ในอิสราเอลเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยการลาออกของพลเอกฮาเลวีจะมีผลในวันที่ หก มีนาคมนี้เป็นต้นไปค่ะในหนังสือลาออกของพลเอกฮาเลวีที่ส่งถึงอิสราเอลคัสรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลผู้นำกองทัพอิสราเอลยอมรับนะคะว่ากองทัพล้มเหลวในภารกิจปกป้องพลเรือน ส่วนปฏิกิริยาของชาวเมืองเทลอาวีฟของอิสราเอลก็ออกมาแสดงความยินดีค่ะที่ผู้นำของกองทัพประกาศลาออกจากตำแหน่งเพราะว่ากองทัพอิสราเอลควรจะต้องแสดงความรับผิดชอบนะคะที่ไม่อาจจะรักษาความมั่นคงของอิสราเอลไว้ได้ในในช่วงที่ถูกกลุ่มฮามาสโจมตีอย่างหนัก สำหรับการลาออกของพลเอกฮาเลวีนั้นเป็นที่คาดหมายกันอย่างกว้างขวางค่ะและทางกองทัพอิสราเอลได้สอบสวนความผิดของตัวเองซึ่งพลเอกฮาเลวีเปิดเผยว่ากำลังจะเสร็จสิ้นกระบวนการสอบสวนความผิดของกองทัพแล้วที่ปล่อยให้เกิดเหตุการณ์โจมตีในวันดังกล่าวขึ้นแต่ว่าสำหรับทางรัฐบาลอิสราเอลนะคะถึงแม้ว่าจะเผชิญกับความโกรธแค้นของชาวอิสราเอลมาตั้งแต่เกิดเหตุการณ์โจมตีแต่ว่ารัฐบาลของเนทันยาฮูก็ยังคงต่อต้านเสียงเรียกร้องให้รัฐบาลเปิดการสอบสวนความรับผิดชอบของรัฐบาลมาโดยตลอดและไม่ได้เปิดสอบความผิดของตัวเองเหมือนกับที่กองทัพอิสราเอลกำลังสอบสวนความผิดอยู่ทั้งนี้มีรายงานนะคะว่าเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก การที่กลุ่มฮามาสบุกโจมตีอิสราเอลแบบสายฟ้าแลบจนทำให้ชาวอิสราเอลเสียชีวิตไปกว่า หนึ่งพันสองร้อย คน ซึ่งนับเป็นวันที่มีผู้เสียชีวิตในวันเดียวมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ของอิสราเอลและกลุ่มฮามาสยังจับตัวประกันไปมากถึง สองร้อยห้าสิบ คนในวันเดียวกันนี้ด้วยค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม TNN ข่าวค่ำนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยค่ะ คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการข่าวสดๆ รวมถึงคลิปวิดีโอต่างๆที่น่าสนใจด้วยค่ะ